สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องใน1เปโตรบทที่5ข้อ10 11นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าลักษณะหัวใจของคนที่ยอมทนทุกข์นะครับในข้อ10 11พระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าและหลังจากพวกท่านทนทุกข์ทรมานอยู่ชั่วขณะหนึ่งพระเจ้าแห่งพระคุณทั้งปวงผู้ทรงเรียกท่านมาสู่พระเกียรติพระสิรินิรันดร์ของพระองค์ในพระคริสต์พระองค์จะทรงให้พวกท่านกลับคืนสู่สภาพดีและให้ท่านเข้มแข็งมั่นคงและแน่วแน่พระเดชามีแด่พระองค์สืบๆไปเป็นนิจอาเมนนี่คือฉบับ TNCV นะครับซึ่งแปลได้ผมรู้สึกชอบมากในตอนนี้นะครับในพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับได้พูดถึงลักษณะของคนที่ยอมทนทุกข์เนื่องจากพระคัมภีร์1เปโตรนั้นได้กล่าวถึงการที่จะมีการทนทุกข์เกิดขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยนะครับพระคัมภีร์1เปโตรถูกเขียนก่อนการข่มเหงใหญ่จะเกิดขึ้นเพราะการข่มเหงใหญ่เกิดขึ้นหลังจากนั้นประมาณ 2-3 ปีซึ่งจะอยู่ในพระคัมภีร์2เปโตรแต่ในตอนนี้เนี่ยนะครับใน1เปโตรท่านเขียนไปล่วงหน้าแล้วตามการทรงนำพระเจ้าให้รู้ว่าในการทนทุกข์ของคริสเตียนนั้นอันที่1ครับการทนทุกข์ของเรานั้นจะอดทนเพียงชั่วเวลาหนึ่งเท่านั้นเองนะครับการทนทุกข์นั้นเราทนทุกข์เพียงชั่วเวลาหนึ่งไม่ได้อยู่ตลอดไปทำไมพระคัมภีร์บอกว่าไม่ได้อยู่ตลอดไปครับเพราะว่าการทนทุกข์ของเรานั้นอยู่ในแค่เฉพาะในโลกนี้เท่านั้นเองครับเมื่อเปรียบเทียบกับนิรันดร์กาลแล้วมันห่างกันมากทีเดียวแต่นั่นแหละครับบางคนถึง10ปี20ปีรู้สึกไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะครับกับการทนทุกข์นะฮะแต่ยังไงก็ตามมันก็เทียบกับนิรันดรไม่ได้1เปโตรบทที่5ข้อที่6บอกว่าพระองค์จะทรงยกท่านขึ้นในเวลาอันสมควรซึ่งหมายถึงว่าพระเจ้าทรงทราบความทุกข์ที่จะเกิดขึ้นและพระองค์ทรงทราบดีว่าควรจะอยู่นานแค่ไหนกับความทุกข์นั้นไม่ได้หมายความว่าเมื่อเราเผชิญความทุกข์จะมี5ปีนะ10ปีนะแต่พระเจ้าก็จะยกขึ้นในเวลาของพระองค์แน่นอนข้อที่9ได้บอกว่าจงต่อต้านมารยืนหยัดในความเชื่อด้วยว่าพี่น้องทั่วโลกก็เผชิญความทุกข์ยากอย่างเดียวกันการอดทนนั้นไม่ใช่เราทนอยู่คนเดียวครับพี่น้องหลายคนในโลกก็เจอความทุกข์เหมือนกันอย่าพูดนะครับบอกว่าไม่มีใครทุกข์กับฉันอีกแล้วเพราะว่าจะมีคนที่ทุกข์มากกว่าเราเยอะครับมีอีกหลายคนที่เจอความทุกข์หนักมากดังนั้นเองเนี่ยนะครับอย่าเพิ่งบ่นว่าเรานั้นมีความทุกข์หนักหนาสากรรจ์ขนาดนั้นแล้วนะครับนั่นคืออันที่1ครับหัวใจของคนที่ยอมทนทุกข์หนึ่งก็คืออดทนเพียงชั่วขณะหนึ่ง2ครับอดทนโดยพึ่งพระคุณเมื่อเราทนทุกข์นั้นต้องอดทนโดยพึ่งพระคุณครับในข้อที่10ในตอนท้ายบอกว่าพระเจ้าแห่งพระคุณทั้งปวงผู้ทรงเรียกท่านมาสู่พระเกียรติพระสิรินิรันดร์พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าแห่งพระคุณใน 1971 นะครับ2011ว่าพระเจ้าแห่งพระคุณทั้งสิ้นในฉบับ TLNT บอกว่าพระเจ้าผู้เปี่ยมไปด้วยพระพร ดังนั้นเองหมายความว่าการที่เราเองอดทนในชีวิตของเราแต่ละเรื่องแต่ละอย่างนั้นเราทนโดยพระคุณของพระเจ้า พระคุณของพระเจ้าเนี่ยนะครับคำว่าพระคุณมาจากภาษาเดิมว่าคาลิสคาลิสนั้นนอกจากจะแปลว่าพระคุณแล้วยังแปลว่าโปรดปรานยอมรับได้เอื้อเฟื้อและของขวัญ ดังนั้นเองเนี่ยนะครับการที่เราต้องทนทุกข์กับปัญหาที่เกิดขึ้นมันเป็นของขวัญที่พระเจ้าให้กับเรานะครับบางคนบอกของขวัญอะไรไม่อยากเอาเลยนะครับแต่ยังไงก็ตามของขวัญที่พระเจ้าให้มันมีค่าในอนาคตแน่นอนดังนั้นเองก็ขอให้อดทนในพึ่งในพระคุณพระเจ้าครับประการที่3ก็คืออดทนนะฮะความอดทนมันส่งผลถึงความมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับในพระคัมภีร์ในตอนนี้ใน 1971 บอกว่าพระองค์จะทรงโปรดปรับปรุงท่านให้มั่นคงและมีกำลังขึ้นเพราะเราผ่านความทุกข์ไปแล้วมันจะทำให้เราเองมั่นคงขึ้นถ้าพระเจ้าไม่รับไปซะก่อนนะครับแต่ถ้าพระเจ้ารับไปเราก็จะได้ถูกปรับปรุงมีศักดิ์ศรีนิรันดรบนสวรรคสถานในฉบับ TLT บอกว่าก็จะทรงทำให้ท่านเป็นคนดีมีคุณสมบัติครบถ้วนอยากเป็นคนที่พระเจ้าใช้การได้มากไหมครับผ่านความทุกข์ครับซึ่งหลายคนก็ไม่ค่อยอยากจะผ่านตรงนี้เท่าไหร่นักนะผมก็เหมือนกันครับไม่อยากจะไปเจอมันแต่มันเป็นเคล็ดลับของพระเจ้าว่าวิธีการที่จะไปสู่การที่พระเจ้าใช้การได้มากยิ่งขึ้นจะต้องเป็นคนที่ผ่านความทุกข์ครับบางครั้งความทุกข์ไม่ใช่คือการข่มเหงเอาไม้มาตีเราด่าเรานะครับแต่อาจจะเกิดขึ้นจากปัญหาในคริสตจักรปัญหาที่ทำให้เราเองนั้นเจ็บปวดบางเรื่องบางอย่างนะครับที่ไม่ถึงกับตายแต่เจ็บใจเหลือเกินนะครับแต่ก็ตามขอดุลใจเราว่าสิ่งเหล่านี้จะส่งผลให้เรามั่นคงยิ่งขึ้นเพื่ออะไรครับในข้อ11ขอพระเดชาขอพระเกียรติมีแด่พระองค์สืบๆไปเป็นนิจเป้าหมายของการอดทนเนี่ยนะครับเมื่อเรามั่นคงยิ่งขึ้นถวายเกียรติพระเจ้าครับเมื่อเราเองยอมผ่านความทุกข์ไปสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือพระเจ้าจะได้รับเกียรติผ่านชีวิตของเราดังนั้นเองนะครับจำไว้นะครับการทนทุกข์เพียงชั่วขณะหนึ่งการอดทนก็ต้องโดยพึ่งพระคุณและการอดทนทำให้เรายิ่งมั่นคงยิ่งขึ้นและนำมาซึ่งเกียรติของพระเจ้าพระเจ้าพรครับ